สำหรับการที่แม่บูอบบอนสีนะคะ ก็ใช้ถุงพลาสติกใสนี่แหละค่ะพอเมื่อทำการนำชิ้นที่ เพาะไว้แล้วนะคะ ลงถุงชำก็รดน้ำเลยค่ะ นี่ค่ะ วิธี ก็แบบง่ายๆนะคะ วิธีการปลูกขอบถุงแบบนี้เลยค่ะพับบอน ให้โป่งมีอากาศนะคะ เราอบในถุงเพราะอะไร เพราะไอ้บอนของเราแข็งแรงค่ะ ปรับสภาพต้นบอนนะคะ ปลูกเลยค่ะ วางไว้ในที่ร่มมีแสงรำไรนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาโป่งๆแบบนี้ค่ะ ให้มีอากาศอยู่ข้างใน แล้วเรามาดูกันนะคะ โดยที่แม่บูได้ทำการอบไว้แล้วค่ะ อันนี้อบไว้ประมาณ 1 เดือนถึง 45 วันนะคะ เรามาแกะดูกันค่ะ นี่ค่ะ สีของเขาเริ่มสวยนะคะ นี่ค่ะ ต้นแข็งแรงแล้วค่ะ พร้อมที่จะส่งขายให้ลูกค้านะคะ แบบนี้ยังไงก็รอดค่ะ เพราะต้นไม้ของเราได้รับการ อนุบาลไว้แล้วนะคะ แข็งแรงมากค่ะ เพื่อนๆที่สนใจก็นำไปใช้ได้นะคะ วิธีนี้ เราไม่จำเป็นต้องใช้วัสดุที่สิ้นเปลือง ของมีอยู่ในบ้านเราก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ ก้นถุงของแม่บู แม่บูก็จะใช้ตะกร้ารองไว้นะคะ นี่ค่ะ ค่ะ ส่วนคลิปนี้แม่บูก็ ขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ติดตาม ช่วยกดติดตามแม่บูด้วยค่ะ มีคลิปต่อไปจะได้ไม่พลาดนะคะ ขอบคุณค่ะ